สวัสดีครับพบกันอีกแล้วช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชครับผม มาดูยี่ว่าวภาษาในเรื่องครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกันครับ บี หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมโรตารี่สวยๆครับผม ก็ ในสายตาผมก็ว่าสวยนะครับ นี่ไม่รู้พ่อแม่พี่น้องจะว่าสวยเหมือนผมหรือเปล่าแต่รถโอเคครับผม นี่ครับสวยมากเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันและการขับเคลื่อนครับผมว่าเป็นยังไงอ่าฮะครับ อ่าอันดับแรกเราดูรอบๆคันก่อนครับ สีเดิมนะผมมาจากญี่ปุ่นครับ นี่ครับ กล้องผมเห็นยังไงก็จะสีอย่างนั้นแล้วผมนี่เลย อ่า ครับผมโรตารี่ยังไม่ได้ล้างครับ นี่ครับ ยางสวยครับผม นี่ครับยางหลังสวยเลย ยางหน้าก็ใช้ได้ครับผมล้าวเล็กน้อยตามเสื่อมสภาพเป็นรถจอดครับผมนี่ครับ แต่ยางหลังสวยทั้ง คู่ครับ นี่ครับ อ่าดูรอบๆคันแห้งๆครับผม เป็นเพลาตรงครับผมบินรุ่นนี้ครับ บี หนึ่ง สิบเจ็ด ครับผม อ่าเป็นเพลาตรงครับผมไม่ใช่เพลาย้อยครับ อ่าดูเพลาหน้าครับผม นี่ครับ อ่าฮะเฮ้ยซีนล้อนี่รั่วอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับผม โบยาก อ่ะ สตาร์ท ดูดิของเราจริงไหม วันนี้เราเปลี่ยนคนรีวิวครับคนขับ อ่าวันนี้หลานครับผมอ่ะเปิด น้ำก็เลยน้ำดันหรือเปล่า โอเคครับน้ำนิ่งครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูไอกัน ไอบางๆแทบมองไม่เห็นครับผม แต่ก็เราใช้ไปก็ไม่มีไอแล้ว แทบมองไม่เห็นเลยครับผม ไหนดูใหม่ดิ ตาลาย มันฝุ่นหรืออะไร อ่าเร่ง ผมอ่าโอเคครับ พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกันดูเอาแล้วกันครับเครื่อง แห้งๆน้ำยาเขียวปื้อเลยมาจากญี่ปุ่นเขียวปื้ด อ่าแต่ดังครับ ไปเลี้ยวติด ซ้ายขวาติด เอาไฟตา ติดทางเดียว ทางนี้หลอดขาดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเราเปลี่ยนให้ อ่าเดี๋ยวเรามาดู การยกล้อแล้วกันเฮ้ย เอาวาง ยก วาง อ่าเดี๋ยวกระบอกปรับเอียงครับ อ่ากระบอกปรับเอียงใช้ได้อะลองปรับดิ อ่ากระบอกปรับเอียงใช้ได้ครับผมอ่า มาเบิ้งโรตารี่กันที่นี่ โอ้ควันเต็มเลยครับผม ใบเต็มครับโรตารี่ตัวนี้เป็นขับกลางสามารถตัดย่นให้แคบเข้าลงอ้อยได้ครับผม ตอนนี้รถคันนี้กว้างเมตรสิบครับผม อ่า ทีนี้ถ้าอยากได้แคบกว่านี้ถ้าจะให้เราสไลด์ล้อขยับแคบให้เหลือหนึ่งเมตร หรือเก้าสิบห้าเซนติเมตรเราทำให้ได้ครับผมข้างละสามร้อยบาทครับผม เอาปัน ปันปันปันถ้าอยากเอาไปเข้าร่องอ้อยครับผม เราสามารถขยับล้อให้ได้ ให้เหลือหนึ่งเมตร โอเคครับ นะครับ นี่ใช้ได้นะครับ เอาแลน แลนส้นกันเด้อ ลงเลย สอง สามทำงานได้ทุกอย่างผม วิ่งเงียบๆนิ่มๆครับ อ้าว เอาดันโฟดันโฟ แรงครับแรง ไม่แรงไม่ผ่านมือนะครับผม ถ้าผ่านมือเราไปไม่ได้ใช้งานไม่ได้นะผม ต้องขี่ อ่าอ่า ดันต้นไม้เลย บีหนึ่งสิบเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม ดันลายนี้ ดันลายนี่ ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมสวยๆครับ บีหนึ่งสิบเจ็ดคูโบต้านะครับผมคูโบต้า บีหนึ่งสิบเจ็ดครับผมพร้อมโรตารี่ครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมสิบเจ็ดแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบขับเคลื่อนสี่ล้อ ฮะ นั่นเลยเด้อ กระโดดขึ้นยังไงขึ้นเนี่ยอยู่ล้อนี่มันหันล้อนู่นเออเลี้ยวว่าอ่าโอเค พอพอพอว่าดินมันสุด โอเคนะครับผม สำหรับคลิป บี หนึ่งสิบเจ็ด เอาลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ร้อนแล้วสตาร์ทง่ายไหม ครับผมบางคันร้อนแล้วอาจไดอืดหรืออะไรอืดครับผมอ่าติดง่ายครับผม ครับ ฟังมือเดียวได้สบายนะผมถึงจะเป็นพวงมาลัย ธรรมดาได้ก็ครับ ดูครับอ่าเบามากครับผม นี่ครับ ครับผมสำหรับ คลิปช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ บี หนึ่งสิบเจ็ด เพื่อนสี่ล้อโฟวิวอ่าเดี๋ยวบอกพิกัดร้านครับผมพิกัดร้านอยู่ที่ บ้านวงดงน้อยตำบลสีคิ้วอำเภอกฤษณา <laughs> ไม่ใช่ครับโทษทีครับผม ตำบลกฤษณาบ้านวงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผม ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์สวัสดีครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ